สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับวันนี้นะคะเป็นข่าวด่วนจ้า ขออนุญาตมารายงานข่าวด่วนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวกระจายกันไปทั่วเลย มีการประกาศลาออกของหลวงพ่ออลงกตเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น ว่าคุณคิดว่าหลวงพ่ออลงกตมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำมาหารับประทาน กับเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุหรือไม่ หรือว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ตอนนี้ผู้บรรดาสื่อต่างๆก็กำลังประโคมโหมลงกันนะคะ หลวงพ่ออลงกตประกาศลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ แสดงว่าไปต่อไม่ได้แล้วจ้ะ ก็คืออาจจะจนมุมละ จนด้วยหลักฐานไม่รู้ว่าจะแถอย่างไร หลวงพ่ออลงกตประกาศลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ท่ามกลางกระแสข่าวการตรวจสอบข้อมูลภายในวัด โดยก่อนหน้านี้เคยเลื่อนการแถลงข่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนด อ่ะใช่มีก็ได้เห็นเนาะ เมื่อวานนี้มีการบอกว่ามีการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด หลายๆคนก็ได้บอกเลยว่ามีการหนีอย่างแน่นอน และหลังจากมีข่าวหลวงพ่ออลงกตก็ยังมีข่าวของพระท่านอื่นอีกด้วย ตอนนี้เรียกได้ว่าวงการสงฆ์เนี่ยใครๆก็เบือนหน้าหนีกันหมดเลย เพราะว่ามันขาดความศรัทธาแล้วว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่าประชาชนหรือว่าชาวพุทธเนี่ยจะหันไปเชื่อใคร เพราะที่ผ่านมามีแต่พวกเกจิอาจารย์ดังๆ มีแต่พระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่มีปัญหาอย่างหลวงพ่ออลงกตก็ทำให้หลายๆคนตกอกตกใจเลย เพราะว่ามีการบริจาคหรือว่านับถือมาเป็นระยะเวลายาวนานมาก แต่พอการเวลาผ่านไปเนาะ ในเมื่อมันมีเทคโนโลยีมันมีเกี่ยวกับเรื่องยาเข้ามา support ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียชีวิตแล้ว มีการช่วยได้อย่างทันท่วงที ถ้าเกิดว่าคุณรับยาตลอด คุณมีวินัยในตัวเอง คุณทำตามที่หมอได้ให้คำแนะนำ คุณก็รอดชีวิตอย่างแน่นอน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ แถมยังสามารถมีบุตรได้ด้วยซ้ำ จุดพลิกผันตรงนี้เนี่ยแหละ ก็น่าจะทำให้หลวงพ่ออลงกตมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาที่เขาทำการกุศลหรือว่าดูแลผู้ป่วยมาโดยตลอด มันจะต้องยุติแล้วอาจจะทำให้รายได้นั้นหายไป เกิดความโลภหรือไม่ แล้วก็หันมาทำในสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะไม่คาดคิด สุดท้ายแล้วก็มาเจอเรื่องแบบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบสามนาฬิกา พระราชวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกตได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ อำเภอเมืองลพบุรี หลังจากที่มีการเลื่อนในการออกมาแถลงในการออกมาชี้แจงหลายครั้งหลายครา ท่ามกลางกระแสข่าวการตรวจสอบข้อมูลภายในวัด ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม วัดพระบาทน้ำพุยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนิทรรศการได้ตามปกติ แต่หลวงพ่ออลงกตไม่ได้ออกมาต้อนรับ เช่นทุกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่สื่อมวลชนหลายสำนักก็เดินทางแล้วก็เข้าไปเฝ้ารอที่จะทำข่าว เนื่องจากมีข่าวลือว่าวัดจะออกมาชี้แจงต่อสังคม ส่วนนายสมพรโสมะเค็ง ไวยาวัจกรวัดพระบาทน้ำพุได้เปิดเผยว่า หลวงพ่ออลงกตได้เลื่อนการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ เพราะเพิ่งจะมีการแต่งตั้งทีมทนายความชุดใหม่ และอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน และรอความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนนายบรรเจตเทพพำนัก เลขากองกิจกรรมพิเศษได้ระบุว่า กระแสข่าวด้านลบต่อวัดยังคงมีอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ตัดสินใจที่จะชี้แจงหรือว่าแถลงออกไปได้ล่าช้า แต่อย่างไรก็ตามการประกาศลาออกในวันนี้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของหลวงพ่ออลงกตที่ออกมาประกาศยุติบทบาทพระนักพัฒนา และดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยยากไร้มายาวนานกว่า สามสิบ ปี นับได้ว่าเป็นการปิดตำนานที่หลายๆคนถึงขนาดตกตะลึงกันเลยทีเดียวว่ามันมาถึงจุดจุดนี้ได้อย่างไร เพราะว่าวัดแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานของคนที่ป่วยติดเชื้อ หลายๆคนก็มีความศรัทธา นับถือแล้วก็ทำบุญบริจาคให้กับหลวงพ่อมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างไหนหรือว่าตามตลาดก็จะเห็นเกี่ยวกับการบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุเสมอมา เดี๋ยวเราไปดูประวัตินิดนึง ประวัติและบทบาทของหลวงพ่ออลงกตชื่อเดิมนายอลงกต นามสกุลเดิมไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ สมณศักดิ์พระราชวิสุทธิประชานาถ วันเดือนปีเกิดในปีพศสองพันห้าร้อย อายุ หกสิบแปด ปี ภูมิลำเนาก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงพ่ออลงกตอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ก่อนจะศึกษาพระปริยัติธรรมและออกมาทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ โดยในปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์รายแรกๆของประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์และความเมตตา หลวงพ่ออลงกตได้จัดตั้งมูลนิธิธรรมรักษ์ค้ำจุน เพื่อเป็นแหล่งระดมทุนสนับสนุนการดูแลรักษาผู้ป่วยและสร้างกิจกรรมบำบัด นอกจากการดูแลทางด้านการแพทย์แล้วยังเน้นการฟื้นฟูสภาพจิตใจ และการสร้างอาชีพให้กับผู้ป่วยติดเชื้อ สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ ในขณะที่แพรรี่ไพวันตกใจมาก บอกว่ายังไม่ทันได้แถลง ยังไม่ทันได้ชี้แจงความบริสุทธิ์ของตัวเอง หรือว่าเงื่อนงำหรือว่าการตอบคำถามต่อสาธารณชนเลย ทำไมหลวงพ่อถึงได้ชิงลาออกจากเจ้าอาวาสแล้วเหรอคะ แบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าจำนนด้วยหลักฐานหรือเปล่า หรือว่าในสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นมันเป็นเรื่องจริง ก็เลยชิงลาออกซะเลย แล้วปัจจุบันนี้หลวงพ่ออยู่ที่ไหนเอ่ย หลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึง หลายๆคนบอกเลยว่าแปลกมาก การลาออกแบบนี้แสดงว่าเป็นการยอมรับใช่ไหม แบบนี้มันชัดจริงๆ มีคนบอกว่าส่วนตัวผมมองว่าหลวงพ่อหลับหูหลับตาหาเงินอย่างเดียว ไม่ยอมบริหารจนลูกน้องนั้นทำเรือหาย แต่ถึงยังไงก็ต้องรอตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อน ว่าเข้าออกทางไหนบ้าง อันนี้เรียกได้ว่าพยายามที่จะช่วยหรือหาทางลงให้กับหลวงพ่อหรือเปล่า คือเหมือนกับว่าเขากำลังจะบอกว่าหลวงพ่อนั้นบริสุทธิ์หรือเปล่า คือศรัทธาแล้วก็คิดว่าไม่ได้เป็นฝีมือของหลวงพ่อ แต่ว่าจากที่ได้ฟังจากในรายการหลายๆอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่าจะปฏิเสธความผิดของหลวงพ่อไปไม่ได้เลยนะ ยิ่งในเรื่องของจดหมายของพยาบาลจิตอาสา ที่ได้ออกมาเปิดโปงตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็คือเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เหมือนกับว่าหลวงพ่อไม่เต็มใจจะให้มีคนมาช่วยเหลือในผู้ป่วยด้วยซ้ำ เพราะว่าพยาบาลจิตอาสานั้นเขาก็มียามีอะไรหรือว่ามาดูแลมาช่วยเหลือให้ผู้ป่วยนั้นได้รับการบำบัดได้รับการช่วยเหลืออย่างดีที่สุด จนกระทั่งเหมือนกับว่าพอผู้ป่วยนั้นหายเร็วมากขึ้น หรือว่าได้รับการดูแลที่ดีขึ้นเนี่ยหลวงพ่อไม่ชอบ ก็เลยไล่คนเขาออกไปหมดเลย เพราะว่าต้องการที่จะให้มันดูอนาถา มันดูทุกข์เข็น ให้มันดูอเนจอนาถเข้าไว้ เงินบริจาคจะได้เข้ามาตลอด อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทุกคนจะทราบนะคะว่าผู้ป่วยโรคนี้ไม่ได้เป็นเหมือนดั่งในอดีตแล้ว ดังนั้นคนที่ใกล้ชิดเนี่ยบางทีก็ ก็น่าจะฉุกคิดนะ เพราะว่าตลอดเวลาที่มีการหลั่งไหลเงินบริจาคเข้าไปเนี่ย แต่ละคนก็อาจจะไม่ได้คิดไงว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้เนี่ยการแพทย์มันไปถึงไหนแล้ว มันไม่ได้อเนจอนาถเหมือนสมัยก่อนนะ คนที่มาแก้ต่างให้บอกว่าหลวงพ่อหลับหูหลับตาหาเงิน ในขณะที่คนอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวหลวงพ่อเนี่ยอาจจะใช้ช่องโหว่อันนี้แล้วก็ทำให้เรื่องราวมันเลวร้ายลงไป ก็เหมือนกับอาจจะยังศรัทธาหลวงพ่ออยู่ ก็มีคนมาบอกว่าโอ้โหโกดังวัดเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ การวางของอย่างกับพื้นรอทิ้งแล้วก็ปล่อยให้มันโดนน้ำฝนบ้างหรือว่าเก่าจนกระทั่งไม่ได้ใช้งานเหมือนที่ทางคุณจตุรงค์จงอาสาได้พูดว่าเสียดายของมากเลยที่เอาของไปบริจาคแล้วก็ทิ้งร้างเอาไว้โดยไม่ได้ใช้ โดยสนใจที่จะรับเพียงแค่เงินอย่างเดียว แค่นี้ก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงเจตนารมณ์ของหลวงพ่อได้แล้วแหละว่าต้องการเงินบริจาคอย่างเดียว ข้าวของเนี่ยไม่ต้องเอามา เพราะฉันไม่อยากได้ ฉันอยากได้เงิน คนนี้ก็เลยบอกว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าข้าวของที่มันกองพะเนินเทินทึก ตึกร้างก็เบิ่มเทิม สนามบอลก็ใหญ่โตมโหฬาร หลวงพ่ออลงกตกับหมอบีจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆเหรอ ไม่ใช่อ่ะ วินยูชนเห็นข่าวยังเสียดายถึงทรัพยากรคนที่เขาอ้างว่าตัวเองนั้นมีปัญญาสูงส่ง ไม่ว่าจะด้วยทางไหนก็ตาม จบมาจากนอกซะด้วย จะไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้สึกรู้สา ไม่ระแคะระคายอะไรบ้างเหรอ ไม่ใช่แล้วแหละ อย่างเงี้ยมันผิดปกติเกินไป ถ้าเกิดคุณจะอ้างแบบนั้น มีคนมาแซวด้วยนะ บอกว่าแต่ทำไมไม่สึก ทำไมลาออกอย่างเดียว ลาออกอย่างเดียว แล้วก็ครองจีวรต่ออย่างนั้นน่ะ มันจะถูกเหรอ มีคนบอกหลวงพ่ออย่าเพิ่งหนีนะ กลับมาสำแดงในเรื่องของเงินบริจาคให้กระจ่างก่อน เพราะว่าอยู่ๆจะมาลาออกแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดซะด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นเจ้าพนักงาน ต้องรู้เห็นเป็นใจอย่างแน่นอน เพราะว่าทรัพย์สินมันเป็นจำนวนมากขนาดนี้ แล้วแถมที่พยาบาลจิตอาสาได้ออกมาแฉเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนนั้น พี่หนุ่มยังถามเลยว่าอ้าวแล้วทำไมมันไม่ได้เป็นเรื่องออกมา ก็บอกว่าสมัยก่อนที่มีการเขียนคอลัมน์ของทางบางกอกโพสต์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ คนอ่านคนเข้าถึงคนรู้เห็นก็น้อย แล้วก็อาจจะมีความศรัทธาเยอะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของหลวงพ่อ ไม่มีใครระแคะระคาย ไม่มีใครสงสัย ทั้งๆที่ว่าพยาบาลได้บอกเลยว่าไล่ออกหมด ใครที่จะมาดูแลผู้ป่วยดี ให้ยาดี ทำให้ผู้ป่วยหายเร็วนั้นเหมือนกับว่าหลวงพ่อไม่ชอบ ไม่ต้องการให้วัดมันพัฒนาไป สรุปแล้วการอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นพระนักพัฒนาก็คือเป็นเรื่องลวงโลกทั้งสิ้น ต้องการให้มันอยู่แบบอนาถาเงินจะได้ไหลมาเทมา อันนี้ถือว่าน่าเกลียดมาก มีคนบอกว่าการลาออกไม่ได้ทำให้ท่านพ้นผิดนะ ท่านจะมาหนีไปแบบนี้ไม่ได้ ต้องรอตำรวจมาจัดการ ส่วนทางด้านสนธิบอกว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุไม่ได้หนีนะ ไม่ได้หายไปไหน แค่หนีไปตั้งหลักอ่ะสรุปแล้วหนีไปกบดานที่ไหนเอ่ยอ่าอันนี้ก็น่าคิดนะไปตั้งหลักเนี่ยไปตั้งหลักที่ไหนไม่ใช่ว่าไปตั้งหลักที่นอกประเทศนะอันนี้ถือว่าอันตรายมากในการหอบเงินบริจาคหนีหรือเปล่าหรือว่าให้เมียยักย้ายถ่ายเทไปไหนแล้วหรือเปล่ามีคนบอกว่ากูว่าแย้มมันชัวร์แล้วนะนี่ชัวร์มากกว่าไอ้แย้มอีกตอนนี้ผู้คนไม่ได้เรียกว่าหลวงพ่ออลงกตแล้วนะคะกลายเป็นสรรพนามอย่างอื่นไปแล้วจ้ะมีคนบอกว่าแม่งโคตรสุดยอดเลยไอ้พระองค์นี้เอาเงินทุกช่องทางเลยทำกองบริจาควางบนรถแท็กซี่มาสิบสามปีแบ่งกับแท็กซี่ สามสิบ เจ็ดสิบ บัญชีวัดแปดบัญชีแต่เงินอยู่ในวัดมีอยู่สิบล้านบาทสุชาติตันเจริญยังบอกว่าหลวงพ่อบริสุทธิ์ผุดผ่องกูอยากจะรู้ยังจะมีคนกราบไหว้มันอยู่ไหมแล้วถามจริงๆเถอะสำนักพุทธจะมีเอาไว้ทำไมปล่อยให้คนในปกครองมาหลอกชาวบ้านกี่ครั้งแล้วกี่วัดแล้วกี่คณะแล้วทำกันจนรวยขาดศีลธรรมจริงๆไม่รู้ว่าคนพวกนี้รู้เห็นเป็นใจกันด้วยหรือเปล่า ใส่เมียไว้กินงบประมาณแต่ไม่ได้มีประโยชน์อันใดกับประชาชนเลยนี่คือความล่มสลายของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอนาคตเด็กรุ่นใหม่จะนับถือพระสงฆ์น้อยลงเข้าวัดน้อยลงทำบุญน้อยลงความอู้ฟู่ของพระสงฆ์ในยุคนี้อีกหน่อยก็จะไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ศรัทธาศาสนาพุทธอีกต่อไปแต่ก็ยังมีคนมาแย้งนะคะบอกว่าศาสนายังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่ใจคนคือคุณจะพูดแบบนั้นก็ได้อะแต่ว่าณตอนนี้ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าขาดความเชื่อมั่นคุณจะหันหน้าไปหาใครล่ะในเมื่อพระดังๆทั้งนั้นเลยที่มีปัญหาในตอนนี้ถูกไหมคะพระชั้นครูทั้งนั้นเลยยิ่งหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยหลายๆคนเชื่อมั่นมากๆเพราะว่าดำเนินการมาอย่างยาวนานทุกคนก็จะศรัทธาว่าเป็นพ่อพระจริงๆที่มาโปรดคนที่ แทบจะไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วแม้กระทั่งครอบครัวเขายังไม่เอาแต่หลวงพ่อก็ยังโอบอุ้มแต่กลับกลายเป็นว่าเบื้องหลังเป็นแบบนี้ใครจะเชื่อในศาสนาพุทธถ้าใครยังหลงเชื่องมงายอยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็คงจะได้เห็นแล้วว่าพระที่อ้างตนว่าเป็นเป็นคนดีอ่ะเป็นพ่อพระแต่กลับกลายมาเป็นแบบนี้แล้วใครยังจะหลงเชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็รายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณเชื่อในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่ออลงกตหรือไม่แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ